เฮียหลายคนบ่นว่ารถรุ่นนี้กินน้ำมัน
ต้องเข้าใจก่อนว่า Mazda CX-8 คันนี้เป็นรถครอบครัว เพราะมีเบาะ3แถว 7 ที่นั่ง เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2,500 ซีซีต้องแบกทั้งตัวรถ ต้องแบกทั้งคน ตรงเนี้ยต้องมีเครื่องยนต์ใหญ่แน่นอน แต่ก็ไม่ได้กินน้ำมันอะไรมากมายนะ แต่ข้อสำคัญ Mazda CX-8 คันนี้มีระบบความปลอดภัยที่สูงมากๆ พร้อมดูแลทุกคนในครอบครัว
เฮียรถรุ่นนี้ปลอดภัยยังไงอ่ะ
อย่างแรกก่อนเลย มีเรดาร์ cruise control ขับและเบรกตามคันหน้า มี blind spot เตือนจุดอับที่สายตาที่กระจกมองข้าง มี lane keep lane change รักษาตัวรถให้อยู่ในเลน มีเครื่องเสียง Bose มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ อันเนี้ยเป็นออปชั่นที่ใส่ในรถยุโรปตัวท็อปๆเลยนะ แต่อยู่ใน Mazda CX-8 คันนี้แล้ว คุ้มค่ามากๆ
เฮียคันนี้มันคุ้มค่าตรงไหนเนี่ย
เอาอย่างแรกก่อนเลย รถยนต์คันนี้ใช้น้อยมาก วิ่งไปเพียงแค่ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้น warranty เหลือจนถึงเดือนพฤศจิกายน ปี 2027 หรือ 150,000 กิโลเมตร แค่เนี้ยคุ้มค่าไหม
คันนี้คุ้มค่าจริงๆ
ถูกและประหยัดและปลอดภัยต้องคันนี้